ในปัจจุบันจังหวัดพะเยามีจำนวนผู้สูงอายุเพิ่มสูงขึ้นถึงปีละประมาณ ห้าพัน คน และจากข้อมูลการเข้าถึงบริการของกลุ่มผู้สูงอายุในสถานบริการจังหวัดพะเยา พบว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่มักจะมีปัญหาด้านสุขภาพ
ปัญหาด้านสุขภาพคืออะไร โดยหลักๆ ผู้สูงอายุจะมีโรคประจำตัวอยู่ อันที่หนึ่งคือความดันโลหิตสูง นะ อันที่สองคือเบาหวาน อันที่สามคือโรคไต อันที่สี่คือโรคหัวใจ อันที่ห้าคือปวดกระดูกข้อต่างๆ ห้าอย่างเนี่ยคือโรคของผู้สูงอายุที่อยู่ในตัวผู้สูงอายุ จากการสั่งสมมาตั้งแต่วัยรุ่นมาเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มาผู้สูงอายุ
ภาวะการเจ็บป่วยของผู้สูงอายุนี้ ถือเป็นเหตุผลสำคัญประการหนึ่งที่ทำให้ผู้สูงอายุไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ซึ่งทางสำนักงานสาธารณสุขจึงได้จัดทำโครงการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานเครือข่ายสุขภาพผู้สูงอายุ เพื่อให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
แล้วก็ส่วนของสาธารณสุขเราก็จะมีอ่ามีโครงการเนาะให้ให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ของเรานี่แหละมันก็เป็นโครงการปกติของของการทำงานของผู้สูงอายุเนาะมันจะเป็นงานรูทีนของเขาอยู่แล้วว่าเขาจะต้องมีการดูแลผู้สูงอายุเช่นมีการคัดกรองความดันเบาหวานคัดกรองโรคเรื้อรังทุกอย่างของผู้สูงอายุเนาะซึมเศร้าอะไรทุกอย่างเสร็จแล้วเขาก็จะมีการวางแผนว่ากลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเขาจะต้องดูแลยังไงเนาะกลุ่มที่เป็นแล้วจะต้องดูแลยังไงตรงนี้เขาก็จะประสานกับกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มอสมอพสที่อยู่ในพื้นที่ไปเยี่ยมบ้านด้วยกันรวมทั้งโรงพยาบาลทีมสหวิชาชีพที่เพิ่นจะลงไปด้วยกันเนาะเช่นว่าผู้สูงอายุที่พิการก็จะมีนักกายภาพบำบัดมีแพทย์มีอะไรลงไปด้วยกันเป็นทีมไปเยี่ยมด้วยกันเนาะคนไข้บางคนที่ว่านอนอยู่ที่โรงพยาบาลเสร็จแล้วก็ที่เพิ่นออกไปอยู่ที่บ้านแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่มีอพสเราไปเยี่ยมไปดูแลที่บ้านต่อ
ยิ่งจำนวนประชากรผู้สูงอายุเพิ่มสูงขึ้น ก็ยิ่งมีปัญหาด้านสุขภาพเพิ่มขึ้นด้วย และการช่วยเหลือปัญหาด้านสุขภาพของผู้สูงอายุ ก็ยังต้องการความร่วมมือและสนับสนุนการดำเนินงานต่างๆ จากภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุ ซึ่งทางครอบครัวก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญในการช่วยเหลือและให้กำลังใจผู้สูงอายุ นางสาวอุทุมพร แสนหลวงคำ สำนักข่าว พี เอ็ม บี News รายงาน